ผมก็แค่ถามเขาว่าเขาเคยก่อคดีมาก่อนไหม เขาบอกว่าไม่เคย ก็แค่นั้นแหละครับ
มึงคิดว่ากูจะเชื่อมึงกันเหรอฮะ เฮ้ย จะไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไอ้ด็อก ได้ มึงถามแม่งหน่อยดิ
พี่แป๊บพี่แป๊บ
เอา
คุณ นี่คุณจะไปไหนอะ คุณ
เมื่อกี้มันคุยอะไรกับมึงบอกกูมา
เขาถามผมว่า ผมเคยมีคดีอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
กูไม่เชื่อมึงบอกความจริงกูมาเลยนะไม่งั้นกูจะให้มึงติดคุกยาวแน่มึงเข้าใจไหม
พี่แฟบใจเย็นนะพี่
บอกมา
ใจเย็นก่อนพี่
เขาถามผมเรื่อง
สวัสดีครับ ยังสอบสวนกันไม่เสร็จอีกเหรอครับ
เฮ้ย นี่มันพื้นที่หวงห้ามเฉพาะเจ้าหน้าที่และคนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนี่เดี๋ยวเชิญคุณทนายออกไปก่อนเลยพวกเรากำลังทำหน้าที่อยู่
คุณก็ทำงานของคุณไป ผมก็มาทำงานของผมนะครับ
งานอะไรของคุณ
ผมมาดูแลลูกความผมครับ
ไหนล่ะครับข่าวการตายของมีนา ไหนล่ะครับศพน้องชายผม ทำไมถึงบอกว่ามีนาตายไปแล้วล่ะครับ หรือเพราะว่าตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ ทุกคนก็เลยโกหกผม
ทำไมเสียมารยาทแบบนี้ ไปแอบฟังคนอื่นเขาได้ยังไง
ขอโทษค่ะ
อย่าให้ผมเห็นคุณทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะผู้การ
แม่ก็พยายามตามหามีนามาตลอด แต่มันไม่ได้ข่าวแล้วไม่ได้เบาะแสอะไรเลย พอครบห้าปี ก็ต้องไปขออำนาจศาลให้เป็นคนสาบสูญแล้วก็ถึงแก่ความตายด้วยผลทางกฎหมาย
แล้วทำไมถึงไม่บอกความจริงกับผมตั้งแต่แรก กลัวว่าผมจะออกตามหาเขาใช่ไหมครับ แฟ้มคดีของพ่อผมก็ไม่ได้อ่าน เรื่องมีนาก็มาโกหกผม คุณกำลังปิดบังอะไรผมอยู่
คดีพ่อนายมันจบไปแล้ว แฟ้มเอกสารเก่าๆมันก็หายไปบ้าง นายจะรื้อฟื้นให้มันได้อะไรขึ้นมาอีกอะ ถ้าน้องนายยังมีชีวิตอยู่จริง ทำไมก็ถึงไม่ติดต่อกลับมาเลยอะ นายจะว่ารอวิลาวันเขาแบบนี้ไม่ได้นะ
ผู้การรู้เรื่องน้องชายผมด้วยเหรอครับ
พ่อนายเป็นรุ่นน้องที่ฉันรัก ทำไมฉันจะรู้เรื่องพวกนายไม่ได้ อย่าทำเรื่องไปเป็นเรื่องให้เป็นปัญหาหน่อยเลยนะ หัดยอมรับความจริงซะบ้างสิ
เข้าใจแล้วครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณ คุณคุยอะไรกันนะ เอ้า
คุณทำลายแฟ้มคดีทั้งหมดแล้วใช่ไหม งั้นก็ไม่ต้องกังวล คดีมันจบไปแล้ว ก็ให้มันจบอย่างนั้นดีแล้ว
ทำตามที่ผมบอกแล้วกันครับ
ผมจะทำตามทุกอย่างที่บอกเลยครับ
คุณเป็นทนายให้เขาเหรอครับ
ครับ
ผมว่าคราวนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ
บังเอิญสิครับ บังเอิญที่คุณมาจับลูกความผม
ผมกับคุณคงหนีกันไม่พ้นจริงๆ ว่าแต่ผมยังไม่ได้ตอบแทนให้คุณเลย ที่คุณช่วยดูแลคดีของชลัดให้
คุณก็จ่ายเป็นค่าจ้างมาแล้วไงครับ
ค่าจ้างมันก็ส่วนหนึ่งครับ ผมอยากเลี้ยงคุณเป็นการตอบแทน คุณบอกว่าคุณอยากรู้จักผมให้มากกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
ผมก็อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้เหมือนกัน
ได้ครับ
งั้นถ้าคุณว่างแล้วโทรหาผมนะครับ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย